ยินดีต้อนรับสู่ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า ที่เราจะพาคุณถอดรหัสกลยุทธ์จากสามก๊กให้ใช้ได้จริงในชีวิต คุณเคยไหมครับ มีโอกาสดีอยู่ตรงหน้าแต่คุณลังเล ช้าไปนิดเดียวทุกอย่างพังหมด วันนี้คือ EP สิบเจ็ด เล่าปี่ใจอ่อน รับขงเบ้งช้าเกือบเสียเมือง เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่วินาทีที่เล่าปี่เกือบพลาดขงเบ้ง ยอดกุนซือหนึ่งเดียวที่เปลี่ยนชะตาทั้งแผ่นดิน เพียงเพราะเขายังไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องในสามก๊ก แต่มันคือบทเรียนชีวิตจริงว่า คนที่ลังเลมักแพ้ก่อนจะได้เริ่ม ถ้าคุณเป็นเล่าปี่ตอนนั้น คุณจะทำยังไง ไปดูพร้อมกันครับ ในปีคศสองร้อยเจ็ด เสียงลมหวิวผ่านแผ่นฟ้าแห่งยุคสงคราม เล่าปี่ผู้นำที่ไร้แผ่นดินในมือแพ้ศึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกตีแตกจนต้องเร่ร่อนหอบลูกเมียหนีภัยกลางเมืองอย่างไร้ที่พึ่ง ขณะนั้นเอง เขาได้ยินชื่อของชายคนหนึ่ง นั่นคือจูกัดเหลียงหรือที่รู้จักกันในนามขงเบ้ง อัจฉริยะผู้แฝงตัวในชนบท กิตติศัพท์เล่าขานว่า แม้นได้เขาไว้ในมือหนึ่งคนเท่ากับหมื่นทัพ แต่เล่าปี่กลับลังเล ไม่กล้ารุกเร้าไม่กล้าบุกเข้าไปพบหน้าตรงๆ กลัวจะเสียมารยาทกลัวจะดูไร้ความนอบน้อม เขาตัดสินใจไปหาขงเบ้งด้วยตนเอง ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ถึงสามครั้ง ครั้งแรกไปถึงกระท่อมกลางป่าแต่ขงเบ้งไม่อยู่ ครั้งที่สองยังไม่เจอ ครั้งที่สามหิมะตกหนักเส้นทางลื่นและยากลำบาก แต่เล่าปี่ก็ยังฝ่าฟันไปพร้อมกวนอูและเตียวหุย จนในที่สุดขงเบ้งจึงยอมออกมาต้อนรับ ในขณะเดียวกัน ทางเหนือโจโฉกำลังเคลื่อนพล เป้าหมายชัดเจนยึดครองแผ่นดินจิงโจวและเหงียน ถ้าเล่าปี่ยังใจเย็นอยู่แบบเดิม เขาจะไม่มีพื้นที่แม้แต่จะตั้งหลัก และแล้วโชคก็เข้าข้างคนที่อดทน เมื่อขงเบ้งออกมาพบเล่าปี่ เขาไม่ได้แค่พูดคุยแต่กลับยื่นแผนการสุดล้ำที่ไม่มีใครกล้าคิดมาก่อน แผนหลงจง แผนแบ่งแยกแผ่นดินเป็นสามส่วน ให้เล่าปี่ยึดเสฉวนสร้างอาณาจักรใหม่ จับมือซุนกวนถ่วงดุลอำนาจกับโจโฉ ก่อนจะค่อยๆรวบรวมกำลังและโค่นแผ่นดินวุยในภายหลัง มันไม่ใช่แค่แผนรบ แต่มันคือแผนเปลี่ยนชะตาประเทศเปลี่ยนชะตาเล่าปี่ และเปลี่ยนหน้าแผนที่ของแผ่นดินจีนตลอดกาล แต่ลองคิดดูครับ ถ้าวันนั้นเล่าปี่ใจอ่อนกว่านี้อีกนิด ลังเลนานกว่านี้อีกหน่อย เขาอาจไม่เคยได้พบขงเบ้ง และประวัติศาสตร์จีนก็จะไม่เหมือนเดิม แต่กลยุทธ์หนึ่งกลยุทธ์ที่เล่าปี่พลาดไปเกือบเสียเมือง ตัดสินใจล่าช้าเท่ากับโอกาสหลุดมือ เล่าปี่รู้ดีว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากได้ยอดกุนซือมาวางหลักฐานให้ตนเองตั้งตัวได้ เขารู้ชื่อขงเบ้งก้องแผ่นดิน แต่สิ่งที่เขาขาดคือความกล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาด ในสนามกลยุทธ์ความลังเลเท่ากับความพ่ายแพ้ เล่าปี่ใช้เวลานานเกินไปกับความเกรงใจ ความอ่อนน้อมที่เกินพอดี แทนที่จะใช้ภาวะผู้นำชี้ชัดและลงมือทันที ผลคือเขาต้องเสียเวลาไปถึงสามครั้ง ซึ่งในโลกแห่งการแย่งชิงอำนาจนั่นมากเกินพอที่จะแพ้ทั้งเกม บทเรียน คนที่รู้ว่าอะไรดีแต่ไม่กล้าคว้าไว้ทันที สุดท้ายอาจไม่มีอะไรเลย สอง เมื่อศัตรูเคลื่อนที่เร็วกว่า คุณไม่มีสิทธิ์ช้า ขณะที่เล่าปี่ยังลังเลอยู่ในกระท่อม โจโฉกำลังเคลื่อนพลด้วยความเร็วสูง ยกทัพลงใต้ เป้าหมายคือยึดจิงโจวและปิดทางไม่ให้เล่าปี่มีพื้นที่ตั้งหลัก โจโฉไม่ได้รอใครไม่ลังเลไม่เกรงใจ เพราะเขาเข้าใจกลยุทธ์ข้อหนึ่งดีว่า ใครชิงลงมือก่อนคนนั้นกำหนดเกม ถ้าขงเบ้งตัดสินใจไปอยู่กับผู้อื่น หรือหากโจโฉยึดพื้นที่จิงโจวได้ก่อน เล่าปี่จะไม่มีวันสถาปนาอาณาจักรจกก๊กได้เลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าศัตรูเคลื่อนเร็วเท่ากับเวลาไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป บทเรียน ศัตรูไม่รอให้คุณตัดสินใจเขาเดินเกมแล้ว สรุปใจความกลยุทธ์ มีเป้าหมายชัดอย่างเดียวไม่พอ ต้องกล้าตัดสินใจ ในเกมที่คนอื่นไม่รอความช้าคือการแพ้ที่ยังไม่รู้ตัว แล้วเต๋าว่าอย่างไร เต๋าไหลไปในจังหวะไม่ใช่ในความลังเล โอกาสคือกระแสน้ำมันไม่หยุดให้ใครว่ายตาม ถ้าคุณไม่ตัดสินใจกระแสน้ำจะพัดคุณไปไกลจากสิ่งที่คุณต้องการ แนะนำกลยุทธ์ที่ถูกต้อง โอกาสเหมาะต้องกล้าตัดสินใจเร็ว นั่นคือการคว้าโอกาสอย่างกล้าหาญ โอกาสดีไม่เคยยืนรอใคร คนที่ชนะในสนามชีวิตไม่ใช่คนที่คิดเยอะสุด แต่คือคนที่กล้าเลือกและลงมือในจังหวะที่ใช่ ในสถานการณ์ของเล่าปี่ขงเบ้งคือทรัพยากรล้ำค่าที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วว่าเหมาะสม แต่เล่าปี่กลับใช้เวลาพิธีรีตรองมากเกินไป ถ้าเล่าปี่ใช้กลยุทธ์ที่ถูกต้องเขาควร หนึ่ง รีบเร่งสร้างสัมพันธ์กับคนเก่ง นักยุทธศาสตร์ที่แท้จริงรู้ว่าคนคือกุญแจสำคัญ หากรู้แล้วว่าคนนี้ใช่อย่ารอให้หลุดมือ ความนอบน้อมต้องมีแต่ต้องควบคู่กับความเด็ดขาด ถ้าเล่าปี่รีบเดินทางไปหาขงเบ้งพร้อมของขวัญความจริงใจ และแสดงความจำเป็นเร่งด่วน เขาอาจได้ขงเบ้งเร็วกว่านั้น สอง ตัดสินใจเด็ดขาดหลังวิเคราะห์ข้อมูลเพียงพอ ไม่ต้องรู้ทุกอย่างถึงจะเริ่มเดิน ผู้นำที่เก่งต้องรู้ว่าเมื่อไหร่พอสำหรับการตัดสินใจ เมื่อข้อมูล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่เหลือคือความกล้า ในโลกแห่งกลยุทธ์รอจนมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช้าเกินไป สาม มองเวลาทรัพยากรล้ำค่าที่สุด คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับเงินคนบางคนให้ความสำคัญกับคน แต่คนที่มีอำนาจจริงๆคือคนที่เห็นค่าเวลามากที่สุด เพราะโอกาสไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างเสมอไป บางทีมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป บทเรียนกลยุทธ์ ใครคว้าโอกาสก่อนแม้พละกำลังน้อยกว่าก็ยังสามารถชนะศึกได้ เหมือนที่เล่าปี่ซึ่งไม่มีทัพใหญ่แต่เมื่อมีขงเบ้งก่อนใคร เขาสร้างจกก๊กได้สำเร็จ เต๋าว่าไว้ ผู้รู้เต๋าเดินตามจังหวะไม่ขัดกระแส เมื่อคลื่นมาอย่ากลัวอย่ารอให้โต้คลื่นนั้น เพราะการรอมากไปคือการปล่อยให้พลังสูญเปล่า วันนี้โอกาสดีๆเดินผ่านหน้าคุณบ้างหรือเปล่า คุณเคยไหม เห็นบางจังหวะที่หัวใจมันบอกว่าเอาสิลงมือเลย แต่เรากลับตอบมันด้วยขอคิดอีกนิด แล้วก็ปล่อยให้โอกาสนั้นหายไป คุณลังเลเพราะอะไร กลัวผิดพลาด กลัวโดนปฏิเสธ กลัวว่าจะยังไม่พร้อมพอ แต่คุณรู้ไหม โอกาสไม่เคยรอคนที่พร้อมที่สุด แต่มันมอบชัยชนะให้คนที่กล้าพอ อย่าลืมว่าศัตรูที่แท้จริงของโอกาสไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความช้าที่ปลอมตัวเป็นเหตุผลดีๆ เพราะความลังเลคือข้าศึกเงียบที่ค่อยๆปล้นอนาคตเราไปทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว โอกาสไม่หายแต่มันเดินต่อโดยไม่รอคุณ โอกาสไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มันรอคนที่กล้าพอจะลงมือก่อน สาม ขั้นตอนฝึกตัดสินใจเร็วแบบกุนซือขงเบ้ง หนึ่ง ตั้งเกณฑ์ให้ชัดเจนก่อนลงสนามจริง ถ้าเรารอจนเจอสถานการณ์จริง แล้วค่อยคิด จะช้าไปครึ่งก้าว ก่อนเจอสถานการณ์ให้ถามตัวเองล่วงหน้า งานแบบไหนคือใช่ คนแบบไหนคือใช่ โอกาสแบบไหนที่เราจะคว้าไว้โดยไม่ลังเล ตัวอย่าง ถ้ามีโปรเจกต์ที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตแม้ยังไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะตอบรับทันทีถ้าเกณฑ์ตรง สาม ใน สี่ ข้อที่วางไว้ สอง ประเมินเร็วในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอ ชัยชนะของเล่าปี่ไม่ได้เกิดจากการรู้ทุกอย่าง แต่เกิดจากการไม่รอให้รู้ครบ วิเคราะห์พอประมาณถ้าได้ข้อมูล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เริ่มตัดสินใจได้เลย เพราะในสนามจริงไม่มีใครได้ข้อมูลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อย่าให้ความสมบูรณ์แบบมาทำให้เราหยุดนิ่ง คติ เร็วแบบรอบคอบดีกว่าช้าแบบไม่จำเป็น สาม ตัดสินใจด้วยใจกล้าเสี่ยงเล็กน้อยเพื่อคว้าโอกาสใหญ่ ขงเบ้งเองก็ออกจากกระท่อมด้วยความเสี่ยง เขาไม่รู้ว่าเล่าปี่จะทำตามแผนได้หรือไม่แต่เขาเลือกเดินออกมา การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มักต้องแลกกับความไม่แน่นอนเล็กน้อย จงยอมรับความเสี่ยงบางส่วนถ้ามันนำไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า เทคนิคให้ฝึกกล้าตอบตกลงกับสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้ว แม้จะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปอีกครั้ง หนึ่ง วางเกณฑ์ตัดสินใจให้ชัดไว้ล่วงหน้า สอง ประเมินพอประมาณไม่ต้องรอให้ชัวร์ทุกจุด สาม กล้าเสี่ยงเล็กน้อยเมื่อเป้าหมายใหญ่พอ บทเรียนจากเล่าปี่คือ คนที่ลังเลอาจเสียทั้งเมืองและทั้งอนาคต หนึ่ง ขงเบ้งคือโอกาส สอง เวลาที่เล่าปี่เสียไปคือราคาของความลังเล สาม และในชีวิตจริงของคุณโอกาสก็ไม่รอเช่นกัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสเด็ดๆในชีวิตอีก เริ่มจากการตัดสินใจง่ายๆตรงนี้ กดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า กดแชร์ให้เพื่อนที่คุณไม่อยากให้พลาดโอกาส เพราะทุกสัปดาห์เราจะพาคุณมาถอดบทเรียนกลยุทธ์จากสามก๊ก ให้คุณอ่านเกมชีวิตขาดขึ้นคิดได้ไวขึ้นตัดสินใจเด็ดขาดขึ้น ช้าไปหนึ่งวันอาจเสียทั้งแผนที่ช้าไปหนึ่งก้าวอาจเสียทั้งชีวิต โอกาสไม่เคาะประตูซ้ำคนตื่นไวเท่านั้นที่จะคว้ามันได้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ